ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับในเกม Squid Game นั่นเองนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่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 
อ๋อใช่ใช่ตอนนี้ก็มีทั้งหมดหกคนนะมีใครบ้างครับผม
อ่าไว้ครับไว้ครับ
เราเราควรจะยืนเป็นแถวให้เขา
ฝั่งขวาไหมเริ่มจากฝั่งขวา
ยังไง
ซ้ายมาซ้ายแล้วอ่ะมาซ้ายแล้วก็ซ้ายเลย
ได้
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
พี่ขวัญแคงเอซี่ครับ
บีค่ะ
อาร์ตแม็กครับ
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
ทำไมเธอตาเหล่อะ
ไม่ได้เหล่
ตามองไปทางอื่น
อย่าเลิกลากสิอย่าเลิกลากสิ
เฮ้ยมาแนะนำตัวเหรอ
แนะนำแล้วมังครับ
เหรอ
โอเค
วันเฮ้ยผมลืมแนะนำตัวพี่ตอนแรกผมไม่ได้แนะนำตัวเลยเอาผมมิกซี่ครับนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ปาร์ตี้ใหม่ปาร์ตี้ใหม่ทุกคนปาร์ตี้ใหม่ไม่ได้เล่นกับพี่ขวัญนานมากนะครับโอ้โห
ครับผม
ใจคิดถึง
นี่แล้วก็เพื่อนใหม่ของเรานะครับแม็กซ์ครับผมยินดีต้อนรับแม็กซ์นะครับ
เอ้าไปไหนอ่ะ
จะหนีไปไหนแล้ว
มาพร้อมวันนี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นผู้ชนะกดปุ่ม ready เลย
กดไงอ่ะ
กดตรงปุ่มแดงครับพี่มันจะขึ้น ready ขวา
ทำทำทำตัว E
E E E
ทำไมต้องพูดว่าทำมือ
ชินชิน
เราหลอน
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เริ่มที่เกมแรกครับ
ลาวาเด็ก
พื้นมันจะแตกพื้นมันจะแตกพื้นมันจะแตกต้องโดดหาที่ใหม่ถ้าเกิดพื้นแตกอ่ะอย่าให้ล่วงลาวาอยู่ให้ก่อนจะหมดเวลา
เดี๋ยวพื้นจะแตกอ่ะอ๋อ
อ๋อมันจะล่วงเหรอ
มันจะค่อยๆมันจะค่อย
ว้า
เอาดิเอาดิเล่นทั้งวันบอกเลยเล่นทั้งวันนะบอกเลย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่
เฮ้ยสิบห้าวิ
เฮ้ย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 
ไก่ละไก่ละ
ออกไปหนึ่ง
ไก่ละ
โอ้
ไก่ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงอะ
เฮ้ย
อุ้ยสบายสบายอ่ะจี
ไม่ได้ไปไหนเลยอืม
เหลือสี่คนเหรอ
ใช่
ใครแท็กอะใครติดแท็กอะ
เกมแรกเลยอะ
ใครถือระเบิด
โอ้จีซัด
เฮ้ย
ตามฆ่าเราเฮ้ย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 
เอาเลยครับเอาเลยโดนเทียนทิศพี่ไว้โดนแตะแล้วเจ๊
ตายแน่
ตกตกตก
พี่ขวัญพี่ขวัญ
อะไรวะเนี่ย
เอาพี่ขวัญไปเร็ว
เฮ้ยเหลือห้าสิบวิสี่สิบเจ็ดวิ
โอ้ทำจริง
เรียบร้อย
เฮ้ย
ใครมีใครมีไอ้มี
เอาไปสี่สิบเจ็ดวิเหรอ
ไม่ใช่มันระเบิดดื้อๆเลย
ครับตอนนี้พี่ขวัญ
ระเบิดแน่
แต่โดนครับแต่โดนแต่โดน
เอาไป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 ไม่โดนเอาไปหน่อยเอาไปหน่อย
เรียบร้อย
เอาแล้ว
ข้ากับเจ้าต้องมาชิงความเป็นหนึ่งกันซะแล้วล่ะมิก
อ๋อไอเกมนี้มันคุ้นๆนะ
ทำไมทำไมมิกเอ็นหลังงั้นนะ
อ๋อพอดีผมฝึกวิทยายุทธเหลือมา
เจ้ากับข้า
ซ้อม
ใครจะอยู่ใครจะไป
มองตากันสิมองตากัน
อ๋อเกมนี้มันให้คนแรกกระโดดถ้าเกิดใครกระโดดไปก่อนก็จะชนะไง
เฮ้ยมิกเราต้องดูริมไม่ต้องดูริมริมหินน่ะมันจะมีความหนาอ่าถ้าอันไหนบางมันแตกเชื่อพี่พี่ความขวาขวาหนามากขวาหนาเตอะเลยลองโดด
เออเดี๋ยวพี่ลองกระโดดเลย
เฮ้ยโดดพร้อมกันไปเลยเรื่อง
เหลือสามแปดวิไหมมิก
โดดพร้อมกันไปเลย
พร้อมกันอ่ะหนึ่งสอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเลือกเลือกเลือกซ้ายหรือขวาแล้วกันเอาไหม
อะไรนะ
เลือกซ้ายหรือ
สามสิบแปดวิมันมีเวลาเหลือ
เดียว
ยี่สิบเก้าวิ
เอางี้
อ่ะ
เราโดดพร้อมกันไม่รู้เรื่องอันไหนอันหนึ่งอ่ะ
อ่ะฮะแต่ตามิกไม่เชื่อเลยตามิกเหล่อะเหล่ใส่พี่อ่ะ
นิ้วไม่นั่น
มิกยี่สิบเอ็ดวินะมิกอ่าพร้อมกันอ่ะขวาขวา
อ่ะขวาใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
สอง
เน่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 อ่ะอ่ะหนึ่งเร็วสิบวิไปแล้วไปรอแล้ว
เฮ้ย
โอ้รอดเฉย
ไปแล้วไปรอแล้วฟู
โอ้ย
โอ้เกมแรกคือชั้นนี่เองเนี่ย
โอ้
ไอ้เงินหกล้าน
โจะ
เอาหกล้านมาแบ่งเลยเอาหกล้านมาแบ่งเลย
มันอ่านว่าไงปองแชมป์เหรอ
ปองแชมป์ ไม่รู้อ่ะ
พี โอ จี
โอ้ยไม่ได้เล่นเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เกมแรกไม่รู้เฉยเกมแรกไม่รู้เฉยอ่อนให้อ่อนให้ใช่ไม่ยอม
อุ้ยเอาเลยเหรอ
อันนี้
มาถึงเอาเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องรอดทั้งหมด
เน่เน่เน่
ไม่กระโดด
เน่เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ชนะบอกเลยนะเดี๋ยวเมื่อกี้รู้ทิกแล้วรู้ทิกแล้วมาดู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 
ยังไงอ่ะ
ทิกทิกกระโดดเมื่อกี้ผมโดดไปขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายจ้าจะตาย
อะไรอ่ะ
ฉันว่าแล้วฉันคิดไปแล้วต้องมีพวกสารยามทำตัวแบบนี้
ลื่น
ไปก็ไอ้อย่าตกอย่าตกอย่าตก
เป็นไง
ยายายา
เอาเอางี้
แล้วตอนนี้
เอางี้ผมไปก่อนก็ได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไปก่อน
อ่าอ่า
อ่าอ่า โอเคแค่นี้เราก็รู้แล้วมันซ้ายเว้ยเออเชื่อไหม
แล้วอะไรต่อ
มันมันมันต้องมันต้องซ้ายต่อเว้ย
ไปดิไปดิไปดิ
ผมว่าซ้าย
เอ้า
เอาละ
ขวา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  ขวาขวาตกขวาตกขวาตก
ได้ผู้ชนะแล้ว
จริง
ต้องสูญเสียเท่าไหร่ถึงจะได้ผู้ชนะ
บอกไม่ทันบอกว่าขวามันตก
ถามจริงๆนะผู้ชนะเนี่ยคือสูญเสียทั้งหมดเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อเป็นเหมือนแบบ
พื้นอ่ะ
เพนบอลน่ะ
ใช่ใช่แล้วคือถ้าแล้วมีอยู่หกคนมีอยู่สี่ทีมมันต้องมีสองคนที่อยู่ทีมเดียวคนเดียวอ่ะนะ
อ่า
อ่ามีผู้เสียเปรียบถึงสองคนนะ
ฉันอยู่สีเขียวแหละ
ไปเลยเว้ยสีฟ้าเว้ย
สีแดงอ่ะ
สีเขียว
อุ้ยทำไมต้องอยู่พี่ไวท์ด้วยไม่ชอบเลย
เฮ้ยอยู่สีฟ้า
สีเขียว
มันต้องเหยียบพื้น
สีฟ้าคนเดียว
นี่แหละ
จะเดินวนทำไมวะเนี่ยใครสีแดงวะเนี่ยอย่าสีฟ้าผม
มีต้องเหยียบให้หมด
สีเขียวสีเขียวสี
ไม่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 ผมไม่ให้สีแดงผมไม่ให้สีแดงผมไม่ให้สีแดงเออหยิบทับสีแดงหยิบทับสีแดงกันหมดเอาดิเอาดิหยิบทับสีแดงกันหมดอ่ะเอาดิ
เฮ้ยสีแดงแย่แล้วว่ะสีแดงแย่แล้วว่ะ
สีฟ้าเยอะจังอ่ะ
วิ่งตามวิ่งตามสีแดงวิ่งตามสีแดงวิ่งตามสีแดง
เฮ้ยเราโดนลุมพี่ไวท์เราโดนลุม
อ้าวใครแตกอ่ะ
เฮ้ยใครอยู่สีฟ้าด้วย
สีชมพูแตกเหรอ
ผมผมสีฟ้า
เอ้ย
สีอะไรแตกอ่ะ
ทีมเวิร์ก
ไม่เคยมาด่านแรกเลย
ไอ้ไอ้นี่อีกแล้วไม่อยากเล่นอันนี้
อุ้ยเจ็บนี่ผมตายดิ
ใครเป็นเนี่ย
คืออะไรอ่ะ ที เอ็น ที แท็กอีกแล้ว
ที เอ็น ที
ว้ายอีกแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยโอ้จีซัส
จะไปไหนพี่ชาย
บืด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 
พี่ชายพี่จะไปไหนน่ะ
พี่
ไม่รอดจากผมหรอกพี่ชาย
นี่นะ
โอ้โห
อ้าวมีคนนั่งอยู่นะพี่ชายอุ้ยทำไมผมโดนส่งคืนตลอดเลยอะ
เฮ้ย
จะวิ่งไปไหน
ใครนะใครนะ
อะจ้ามันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้ว
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้เขามีเราเขามีเราเขามีเรา
เฮ้ยโดนไปดิ
เห็นเศษเสี้ยว
ไม่เป็นตลอดเลยทำจริง
เฮ้ยเขาโดดไม่ขึ้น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 เอาดิเอาดิจุกได้ทั้งวันนะตรงเนี้ยบอกเลยบอกเลยเอาดิเอาเซ่
เฮ้ย
ไปดิครับรออะไรอะครับ
เฮ้ย
ว้าย
จะไปไหนแล้วจะไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วจอนนี่มันนี่ไอโอจีซัสบันไดมันขึ้นยากจังวะ
จุกจุกเอาละเอาละพี่ชาย
อ้าวแกกับฉันอย่างนั้นเหรอจอร์ดี้เอ้ยแม็ก
กลายเป็นจอร์ดี้อีกแล้วสินะ
ฉันจะต้องมาพิชิตกันว่าใครจะได้ทีหนึ่ง
ใครจะเป็นชายยอดชายกันนะ
เฮ้ยอย่าถึงกับชายยอดชายเลยนะ
อ๋อแย่งชิงพระราชา
อ๋อแย่งเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
เอาแต่ผมขอด้วยกันนะเฮ้ยไวจังกับเราอ่ะเฮ้ยตีไม่โดนเฮ้ยไวเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันแย่งไวจังวะเฮ้ยมันเด้งบ้างไหมเนี่ย
จุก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 มาสเตอร์
เรานี่เคย
สิบวิเก้าวิ
รู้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 ห้าสี่สามสองหนึ่งพี่ไว้พี่ไว้
ไอ้เขาได้คะแนนเยอะกว่าดิมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ใครเนี่ยมันอยู่ที่ว่าถือนานแค่ไหน
อ๋อยังรอเลยครับผม
โจะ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 
จึงโจะจึงจึง
พี่บี
ฮะ
เราจะได้เป็นแชมป์บ้างไหมเนี่ย
ด่านแรกยังไม่เคยผ่านเลยนะ
เนี่ยจำเอาไว้นะพี่ชาย
มามามา
อะไรอะ small color climb
อ๋อ
อะไรอ่ะ
อยู่ข้างบน
ไอไปยืนข้างในเหรอ
คืออะไร
คือไม้อ่ะ
น้ำเหรอน้ำท่วมเหรอ
ไม้มีไม้
ไม้มีไม้มาทำอะไรอ่ะตีเหรอ
ตี
ตีเพื่อแย่ง
ตี
อ๋อต้องเอาข้างบนนานๆวะ
ไอ้
น่าจะใช่จะขึ้นหรือเปล่า
ไป
ไปไปหมดไปหมด
ไป
ได้มุ้ย
ขวาหูขวาโอ้ย
โดนหัวอย่างเดียวเลย
ดูจัง
ไป
มันไม่ขึ้น
เอาละพี่ชายโอ้ย
ไป
ขึ้นก็ยากเลยเกิดทางเนี่ยฮัลโหลลงไปลงไปลงไปหมดลงไปใครอยู่ไอ้
นี่แหละนี่แหละเอาไป
ยืดดิ
เอาไป
เอาไป
โอ้
เอาไป
โอ้ยออกไปออกไปจากสามเหลี่ยมไอ้วงกลมของฉันเอ้ย
พื้นที่นี้ผมขอพื้นที่นี้ผมขอ
ขอขออยู่ประมาณแรก
ขออยู่สักนิดได้ไหม
เอาไปเอาไปเอาไปให้หมดเอาไป
ขออยู่หน่อย
ขอมาด่านแรกบ้าง
เอาไป
ทำไมที่โลกับเราอ่ะ
นี่มันตบดีจังเลยคนเนี้ย
ทำได้แค่ขี่ข้างบนนานๆ
ออกไปออกไปออกไป
เฮ้ยพี่ชายพี่ทำกับผมแบบนี้อย่างนั้นเหรอฮะ
ออกไปออกไป
ไม่ต้องแย่งกันเขาขอ
ออกไป
สไลด์ลวงพอดี
ออกไป
ขึ้นยากด้วยอุ้ยใครตี
คนคน
เออ
รอดรอดรอด
ใครตายอ่ะ
รอดอยู่รอดอยู่
สี่คนแรกฉันรอด
เราเป็นที่หนึ่งของสนามนี้สินะนี่สุดยอดเลย
ใครตาย
อันนี้อีกแล้ว
ไม่เคยจะผ่าน
พี่กับบีตาย
เอาล่ะ
เอาละมาเดี๋ยวผมเปิดเองมา
เฮ้ยสี่คน
ผมเชื่อผมเชื่อในดวงผมอ่ะ
จัดไปมังพี่เชื่อมัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
เฮ้ยอย่าตีดิโอ้ยตีนะโอ้โห
ตุบตุบตุบเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยซ้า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 ย
ไม่มีใครรอดเลยมั้งเนี่ย
ใครผลักผม
ตายหากันหมด ด่านเดียวสี่คน
เหมือนรีบเหมือนรีบ
ด่านนี้ฉันต้องรอด
เอาล่ะระบายสี
สีอะไรวะเนี่ย
เหมือนจะสีเขียวแล้วเปล่าเนี่ย
สีอะไรอ่ะ
เอาสีเขียว
อ้าวสีแดง
สีฟ้า
ฟ้า
สีฟ้า
เขียวพี่ขวัญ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 
โอเคไป
ต้องยึดสีให้ได้มากที่สุด
ที่นะ
เอ้ยสีเขียว
เต็มเลย
เขียวหน่อยเขียวหน่อยอุ้ยที่หนึ่งสีฟ้าบอกสีเขียวเยอะเดี๋ยวตีปากแตก
สีเขียวเต็มแบบเลยสีเขียวเต็มแบบเลย
โอ้โห
โอ้
โอ้โหสีแดงเยอะสุดบอกสีเขียวถามจริงอย่า
ไหวเลย
ไม่ขายสีน้ำเงินน่ะ
มันน้อยจังอะสีน้ำเงินอะสีฟ้าเนี่ย
พี่ขวัญรีบรีบพี่ขวัญ
พี่รีบอยู่
พี่ขวัญสีเขียวเต็มเลยมันวิ่งเข้าสีน้ำเงิน
เฮ้ยสีฟ้าทำอะไรอะทำไมมันเละเทะกันอะ
ผมวิ่งตามพี่ขวัญ
มีคนวิ่งตาม
ไอ้ด่านนี้อีกแล้ว
อืม
เอาละเอาละ
เราจะไม่ขยับไปไหนทั้งนั้น
เฮ้ยเรามีเวลาสองนาทีในการคิดเราต้องค่อยๆคิด
อย่ามายุ่งจะไม่ขยับไปไหน
ทำไมทำท่าอย่างนั้นนะ
เฮ้ย
อ้าว
ถูกหมดซ้ายอย่างเดียวถูกหมดแต่โดดผ่านซ้ายอย่างเดียวผ่านหมดแหละแต่ว่าฉันพลาดโดดอันสุดท้ายแล้วลื่นลงเนี่ยโอ้พี่ชายพี่ไม่ต้องรักผม
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยทั้งพี่ชายทั้งพี่สาวรักผมขนาดนั้นเลยเหรอ
เออปวดหัวเลย
ไม่ต้องเล่นกันด้วยแล้ว
ไม่ดันไหม
สติ๊กว่ะ
แล้วใครแล้วใครจะมี
เฮ้ยโอ้โหมาถึงมาตีเลย
คืออะไร
เฮ้ย
ต้องหนีฆาตกรเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
แล้วใครตะโกนอ้าเห็นแล้ว
โตโต
ตีตีตี
คนแอบแถวนี้เลย
อย่าไม่ไม่ไม่อย่าอย่าทำผม
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
อ้าว
อยู่ไหนกันน่ะ
พี่บิ๊กจะมาอะไรโดนทำไมลูก
พี่บิ๊กพี่บิ๊กไว้ทางต่ำ
เอาไป
นี่นี่
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องมาขำไม่ต้องมาขำแอบ
ไอ้บ้าง
อุ้ยอุ้ยฆาตกรตีกันเอง
ไม่อย่า
อย่าอย่าบังอย่า
ตายสิคนที่อยู่บนยิบนลิฟต์นั่นใครน่ะ
เฮ้ย
ไปเลยสิพี่
วันนี้มันอากาศดีจริงเลยอะ
ใช่สบาย
ขึ้นไปยังไง
เป็นยังไงอะ
ขึ้นไงวะน่ะ
ผม
ขึ้นยังไง
อย่าอย่าอย่าซนเราอะเราอย่าซน
อะไรเนี่ย
คือมันจะมีลิฟต์ขึ้นอยู่นะ
เหมือนเดิมเปล่า
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
เยอะดิ
อะไรเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันมีดเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ยน่ากลัวจังเลย
น่าจะใช่
พี่ชาย
ขามัน
สวยแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาได้ยังไงวะเนี่ย
ช่วยด้วย
คนนี้
ตายแบบโซโล่เลย
คนนี้คนนี้ลง
โคตรเถื่อนอะ
อุ้ยตายแบบเอโล
มีอะไรค่ะ
เฮ้ยขึ้นบันไดไม่ดีเลยโอ้ยโรตีโอตีสั้น
อ่าโทษทีฉันมันมันไม่ถึงเนี่ย
ไปไหน
อ่าพี่บีสู้ๆนะพี่
หนึ่ง
พี่บีสู้ๆพี่
เฮ้ยเอาว่ะเข้าถึงรอบชิงว่ะ
เอาละ
ในที่สุด
อ้าว bomber tag
บอมแท็ก
เฮ้ย
ใครถือบอมคนนั้นตาย
นั่นน่ะสิ
เอาว่ะ
ตัวมาดีครับ
เอามาเลยครับเลยนะ
ฉันจะไม่ป้ายฉันจะไม่รีบเนี่ย
เฮ้ยเอาว่ะ
จุ๊จุ๊จุ๊
ว่ะจุ๊ว่ะเอาแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
บันไดมันขึ้นยากมากเลยนะ
อ้าว
โอ้โหพี่พี่สาวจะมาทำร้ายผมอย่างนั้นเลยไปเถอะ
เฮ้ย
จุ๊บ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 
อืมได้ผู้ชนะมาคนใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่สบายสบาย
เฮ้ยอันนี้ว่า
เฮ้ย
ด่านนี้ชอบ
ด่านนี้คือไม่เคยรอด
ไก่ละ
อุ้ย
อุสลาธรรมา
เดี๋ยว
ทำไรอะด่านเนี้ย
เอาไม่ใช่หรอ
ถ้าเป็นสีแดงหยุดต้องหยุดป่ะ
เฮ้ยไปเลยเอ้า
เอ้าหันก็ไม่ได้หันหน้าไม่ได้ด้วย
โหดร้ายมากอ่ะ
จริง
หันหน้าไม่ได้มังเลยหันหลัง
ไม่ห้ามขยับเลยเว้ย
เอ้ยได้เหรอ
ห้ามขยับแม้แต่นิดเลย
เฮ้ย
ไอ้ไข่แตกวะน่ะ
หันโคตรไวเลย
ไม่น่ารอด
ลุ้น
ไม่รอดได้ไงอ่ะเมื่อกี้มือขยับอ่ะ
โปโกชิตาโปโก
เฮ้ยติดอะไรอ่ะ
ติดหิน
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
อุสลาธรรมาแตกบอกแล้วอุสลาธรรมาแตกเนี่ย
เอ้ย
อุ้ยแล้วด่านลื่นด้วย
มารัวๆมารัว
ห้ามขยับเลยใช่ไหม
มันดูจากตรงไหนอ่ะ
ๆฟังจากเสียงเอาตื้อๆคือหยุดเลย
อ๋อตื้อ ว้ายมันลื่นอ่ะ
เอาลืมหันไปดูคนแตก หันไปดูคนแตกเมื่อกี้แตกเลย
ดาดา
ห้ามดูเลยอ่ะ
พี่บีก็ค่อยขยับมา
ดาดา
ย่องเลยย่องเลยย่องเลยอ่ะใช่ท่าเหรอใช่ท่า
เหลือใครอ่ะเอ้าบีก็อยู่เหรอ
เฮ้ยอย่าหันมามองแบบนั้นสิ
พี่บิ๊กใช้ท่าอะไรวะเนี่ย
ไม่กล้าพูด
อุ้ย
โอ้ย
ขอเถอะขอเถอะ
หันเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่บีว่ะเดี๋ยวพี่บีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะ
ตาเขาดิ
โอ้ใจเย็น
เฮ้มี
โอ้หันหันไวมากอ่ะ
มีลุ้นมีลุ้น
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
หน้ามันปะหน้ามันปะ
เฮ้ยไป
มันหลอกอ่ะ
อ่ามันจะมีคนผ่านด่านนี้ได้บ้างไหมอ่ะถ้าแบบ
เออยังอ่ะ
อ๋อนี่อีกแล้ว
อ่าระบายสีอีกแล้วอ่ะบาดหมางอ่ะไอพวก stalker อ่ะ คือมันเป็นแบบ stalker วิ่งตามชนะ
อะไรวะเนี่ย สีฟ้าอีกแล้ว
เฮ้ยสีแดง
เราต้องไปตาม
สีแดงสีแดงสีแดง
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวฉันอยู่รอบนอก
อะไรอะไรอะไรสีแดงอะไรสีแดง
สีเขียว
จะอยู่รอบนอกไปนะ
สีเขียว
อะไรอะไรอะไรวิ่งไปทำตัวมันแบบนี้อ่ะพี่บีมีคนวิ่งตามพี่พี่ต้องหลีกหนี
ใช่เหรอ
ใช่มีสารยำอยู่หนึ่งคนวิ่งตามพี่ตลอดเวลาเลย
พี่จะวิ่งสวนเอง
เอ้ยเฮ้ยสีแดงเฮ้ยทำอะไรเราทำอะไรเราเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอย่าอย่าอย่าวิ่งตามวิ่งตามอย่าวิ่งตาม อย่ามาวิ่งตาม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีเรา
เฮ้ยสีเราน้อยสุดเลย
เอ้ยเอ้ยโดนอีกแล้วเราโดนตามอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เฮ้ย
อ่ายากหน่อยนะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะบอมแท็ก
อะไรอ่ะ
เพกาว
มัมแท็กดันไหนป่ะ
ปาระเบิดอัดเหมือนเดิมเลยจากสภาพ เอาละ
จะเบิดอยู่ที่คอ
ยืนมองหน้านี่แปลว่าอะไร เอาเดี๋ยว
ไม่เปรียวตกสูงขนาดนี้
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อุ้ยตรงกลางมันปิวได้
อ๋อเหรอ
เยอะอย่าตามฉัน
แล้วมันอย่างเล็กเลยอ่ะ
รู้แล้วว่าจะทำยังไงให้ชนะ
แบบที่จุกน้อยมาก
โอ้ยมันต้องไปตรง
แตก
ทำไมถึงรู้ว่าแตกเอ้า
เอ้า
เอ้ามิกเหรออันนี้มิกเหรอ
จูบอ่ะพี่บีจูบอ่ะ
เอาดิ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 
เฮ้ยเอาดิเฮ้ยมีคนแอบมีคนแอบ
รู้ได้ไงวะ
มีคนแอบมีคนแอบ
สไลด์เข้ามาเลย
แตก
เฮ้ยจ้า
สาม ห้าสี่
อ้าว
จริง
แกคือผู้รอดชีวิตอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
แค่เนี้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่บนแพลตฟอร์ม อ๋อเหมือนเดิม
โอ้โหแล้วอย่างแคบ
อ๋อ เหมือนเดิม
ก็เหมือนลาวาแหละจากสภาพ
ใช่แต่เป็นน้ำ
ผมมันลื่นนะเนี่ย
เรียบร้อย พี่บีชนะแบบงง
เย้ อ้าว
เอ้า อุ้ยไม่ทัน
ๆอยู่ดี
อยู่ดี
มันมันเวลายังไม่หมดไง
คือไม่ชนะด้วยประเด็นนะ
ดีใจเกอร์เลยอ่ะ
ก็คือโดดออกไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้คือถ้าอยากชนะคือต้องโดดข้ามไปอีกฟากแล้วมันเป็นไปไม่ได้น่ะ
โอเคไปปิดคลิปกัน
ครับผมก็วันนี้สนุกครับขำทั้งคลิปเลยขำอย่างเดียวครับคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปติดตามพี่มิกซ์นะครับซีครับนะครับพี่ขวัญเกรนด้วยนะครับช่วงนี้พี่ขวัญก็ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเลยอ่ะ
พี่คิดถึงพี่มากเลยรู้ป่ะเนี่ย
เออต้องมาบ่อยๆใช่ไหมคนดูถ้าคนดูอยากให้พี่ขวัญมาบ่อยๆเม้นใต้คลิปนะครับเม้นใต้คลิปเลย พี่แม็กซ์แล้วก็พี่แม็กซ์โอจีซัตนะครับใน Facebook นะครับไปติดตามได้อ๋อจีซัตเหรอ
จีซัตเถอะให้ตาย
พี่แม็กซ์เขาไลฟ์อยู่ใน Facebook นะครับไปติดตามกันได้นะครับ เจอกันเกมหน้า
เจนกราบ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ